เจอแล้วหนึ่งดอกพี่น้อง มาเก็บน้องลา มาเก็บ มาเก็บ น้องน้อยๆ น้องน้อยๆ ขาวตุมุอยู่จ้ะ ขาวตุมุอยู่จ้ะ ตัดขาเลยเจ๊ ให้สวยๆ ไปเลย อย่าเอาสกปรกกลับบ้านเนาะ ตัดขาเลย
ตัดเอาไว้ปีหน้า
โอ้ย ดูสะอาดด้วย ไม่มีแมง ไม่มีหนอน
เออ ปีหน้าจะได้มาเก็บใหม่
เออ เชื้อมันมาจากรากหรือสปอร์ก็ไม่รู้ สปอร์อยู่ใต้ดอกมัน
ใต้ดอกมันนะ
โอเค ต่อ ต่อ โอเค สวยงามมาก สวยงามมาก คนไหนกินขอให้ได้มีบุญปากเด้อ เพราะคนมาเก็บนี่ คนมาเก็บเขามาลุยป่าให้นี่ โอ้โห บ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้อง คนเก็บไปให้เพื่อนกินนะจ๊ะนี่ ปิดร้านปิดหลวงพากันแล่นเข้าป่านี่จ้ะ อะไรนะ เคยเจอแถวนี้แหละเจ๊ ตรงเนินเนินเนี่ย เรียงรายไปหมดเลย เห็นแวว เอานี่ก่อนเร็ว
อุ้ย นี่สามอันสี่
เออ นั่นแหละ เห็นไหม มองเห็นเลยนะ
สามดอก
อุ้ย เพื่อนจ๋า น่ารัก นี่รอยคนถอนด้วยเจ๊ เห็นไหม
นี่ดอกนึง
เออ เห็นรอยคนถอนแล้ว
นี่ดอกหนึ่งค่ะ
เออ สวยพี่น้องค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูพี่น้อง เห็นแตะไกลแล้วจ้า ตะมุตะมิ
โคนมันยาว
พี่น้องเอ้ย โมเมนต์เนี่ยก็มีความสุขหลายจ้ะ เดี๋ยวนี้ในยุโรปก็เก็บทุกบ้านทุกประเทศ มื้อเช้านี่ไปเบิ่งฮอดอันประเทศอัน ประเทศอีหยังก็อิตาลี โอ้ย ประเทศอิตาลีเพิ่นปีนเขาขึ้นไปเด้อค่ะ ปีนเขาขึ้นไป แต่ว่าม่วนหลายจ้ะ เบิ่งช่องใดก็ม่วนพี่น้อง ม่วนหลาย แต่ว่าเก็บเห็ดนี่ เข้าใจแล้วว่ามีความสุขแฮงพี่น้องเอ้ย
ฝรั่งเอา เห็ดเอาเหลือแต่ราก
ฝรั่งตัดเอาแต่ต้นใหญ่
อ๋อ พี่น้อยเจอนะเนี่ย
นี่พูดเรื่องอะไร
เออ
ตัวเองไม่เจอมาโทษเรา
พี่น้อยเดินมานะช่องนี้
ตัวเองไม่เจอ
นู่นนะ ตรงโน้นอีกดอก
ตัวเองไม่เจอมาโทษเรา อ่ะ ได้เป็นถุง <laughs> โอเค โอเค ถือถุง
จริงเปล่าจ๊ะ
ถือถุงมาก็ได้เป็นกุ๊ก ยังไม่เคยเห็นมันก้มเก็บเลย
เขาถอนมุบมุบมุบเลยนะ
ฮะ
นี่ไม่เอานะคะ
โอ้ย ตัดขาให้สวยๆ ด้วย ไม่ใช่ อย่าเอาสกปรกกลับบ้านเลน
ได้แค่นี้นะ อันนั้น
เออ เสีย พอแล้ว ดีงาม ดีงาม
ตั้งอยู่กลางถนนนู่นอีก
เห็นไหม ตั้งอยู่ตามถนน ดูป่าเด้อพี่น้อง งามบ่ เฉพาะป่านี่ก็สุดยอดแล้วจ้ะ งาม ป่างามหายพี่น้อง ไม่ย่างเล่นก็มีความสุขเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่มีเห็ดบ่พ้อเห็ดก็บ่สะออนเด้อจ้ะ
เห็นไหม ตั้งตรงนู้น
เว้าแบบขี้คุยได้ฟังได้ยินว่า
สวยงาม
สะออน เอ้ย น่ารักจังเลย นี่เห็นไหมเนี่ย มองมาแต่ไกล
นั่นอีกดอกหนึ่งบน
มองไปเห็นแต่ไกลเลยความน่ารักของน้องนะเห็นไหม เด็กๆอยู่
อุ๊ย อุ๊ย หลุด
เด็กๆอยู่แต่ก็น่ารัก ผู้ใดได้กิน ผู้ใดมากินก็ดีมีความสุขคักเนาะ จ้า ว่าอะไร
ได้ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งเต็มถุงแล้ว เออ เออ
งาม
ปะเลอปะเตอ
อีกดอกหนึ่ง นั่นอีกดอกหนึ่ง
เออ อะ ที่หัวเราะอีเหลออีเลิงนี่มีหมู่
นั่นอีกดอก
เออ หลายพี่น้องเอ้ย ที่หัวเราะเนี่ย อีเต๋ออีเติงนี่ เพราะว่ามีหมู่เข้าป่าพี่น้อง ปกติเข้าคนเดียวสิบ่ปาก สิบ่อันค่อยเว้าจ้ะ แล้วอัก อ่านป่ามันสวยแล้วเขานั่งมองไปไกลๆ เขาก็เห็น ตัดดอกนี่เขาก็มองไปเห็นดอกนั่นสิเนาะ มันก็เพลินนะคะ นู่นน้องก็เห็นอีกแล้วจ้า นี่นี่นี่ เห็นว่าพี่น้องสวยป่ะจ้ะ อยู่เนินเด้ เบิ่งอยู่เนินเด้พี่น้อง เฮ้ย จะเป็นงามคักเนาะ โอ้ย อยากหอบกลับเมืองไทยเด้ เอาไปให้ญาติพี่น้องกินนำแหม เอาเจ๊ดูดิ ตาเหมาะอยู่เนาะ
นั่นแหละ มันชอบขึ้น นั่นอีกดอกหนึ่ง
ไม่ มันเล็กมาก ไม่เอาหรอก เล็ก เราก็ต้องหยิงมั่งใช่ไหม เราก็ไม่เอาทุกดอก
ยิง
นี่พี่น้องดูนี่ นี่ น้องน้อยๆอยู่เนี่ย อาจจะน้อยส่ำใด เออ เอาอยู่ เขา เอ้า
โอ้ มันอ้วน
อุ้ย จกลงไปเจอน้องเขาอีก เออเนาะ
โอ้
เฮ้ย อะไรนะ
เขาว่าหาเห็ดกลางถนนก็ได้ มันจะเข็ดนี่ โอ้ย พี่น้อยเตะหัวเห็ดทำไมนะ
ไหนเตะหัวเห็ด
นั่นดูดิ หัวหลุดกระต่ายเลย
<laughs> พี่น้อง พี่น้อง ป้าแล้วมาเบิ่งเจ้าของเพิ่นแล้วว่าเจ้าของเตะหัวขาดหัวหลุดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเสียด่าด้วยนะว่าใครมาเตะบ้านนะเนาะ ใครเตะเห็ดบ้านแหม
ดูอีดอกนี้
เออ พี่น้อง
เดินข้ามมาจะมาดูดอกนี้ แหมไปเตะเขา
อันป้าเตะกระจุยเลยพี่น้อง ขา ถ้าขามันน่วมไม่เอานะเจ๊ อย่าไปเอาเลย
ไม่เอา
เพราะมัน
แมงอันนี้เดี๋ยวจะจับไปทอดกินให้หมด
ฉันว่ามันต้องอร่อยอ่ะเจ๊ แมงกุดจี่ทอง ไอ้กุดจี่ ไอ้กุดจี่ฝรั่งเนี่ย ฉันว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
เดี๋ยวจะเอาไปทอดให้กิน คิด แม่ไปเตะหัวเขาหลุดนะ อย่าได้ข้ามไปแค่สุดแค่ตรงนี้แล้วอย่าได้ข้ามอันนี้ไป
ทำไมอ่ะ
ฝั่งทางนู้นไม่มีเห็ดเลย หนูไปกันแล้ว
อ๋อเหรอ
หนูไปมาแล้ววันนั้น
อ๋อ
สองคนพี่โยไม่มีเห็ดสักกระดอก
เออ
ไปสักไกล
ดอกไม่ใหญ่แต่ก็น่ารักดี ดอกไม่ใหญ่แต่น่ารักดีจ้า นี่ล่ะพี่น้องที่อยากได้กะตุ้มๆ ต้อเหมาะจั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้าใหญ่ๆ มันก็บ่มักจ้ะ บ่มักปานใด นี่ก็เอาจ้ะพี่น้อง อันนี้มักหลาย นี่แซ่บจ้ะ นี่ ตัวนี้แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง นี่เห็นว่ากำลังขึ้นจ้ะ ติเหมาะต้อแม่นี่ฮะ โอ้ นี่นี่นี่แม่นอีหลี เอ้า แม่นบ่ขึ้นลาบ่เพิ่น โอ้ บ่ลา บ่ลาจ้ะ ดูเห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น งามพี่น้อง งามนั่น นี่ โอ้ อันนี้เป็นตาฮักแฮงพี่น้อง ดูตะเหมาะตะแหมะอยู่ อ้าย ดูพี่น้อง หม่องนี้ดู หม่องนี้พี่น้องดู เฮ้ย เป็นครอบครัวเลยพี่น้อง เป็นตาฮักหลายจ้า ดูดิ เป็น โอ้ย หัวหลุดดีง่ายง่ายพี่น้อง เห็ดเพิ่นนี่ เห็ดนี่ต้องระวังหัวหลุดเด้อจ้า โอ้ย หัวหลุดง่ายขนาดพี่น้องดู เอ้ย เป็นตาฮักหาย อุ้ย นี่ นี่อีกดอกนึงพี่น้องจ้านี่ เป็นตาฮักพี่น้องนี่ อุ้ย นี่อีกดอกนึง นาย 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 นี่เห็นบ่ ไอ้ยะ หม่องนี้เห็ดตัวนี้หลายพี่น้อง นี่เห็นปะ นี่กำลังสิขึ้นเนี่ยจ้ะ เห็นปะ ตะเหมาะตะแหมะนี่ เฮ้ย น่าฮักจุงเบย อ้าว กะต่าไปใส่เนาะ บัดนี้คนที่สิเป็นกะต่าพี่น้อง โอ้ เห็ดเพิ่นนี่นะ แต่บ่ตาดีบ่ได้ ต้องตาดีนะจ๊ะ เอ้า ลนๆๆ นี่โตแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้แซ่บกว่าเห็ดเผิ้งหวานใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องงาม เห็ดอันนี้แซ่บหลายจ้ะ อยู่นี่ก็เอิ้นเห็ดเผิ้งแดงน้อยเด้อจ้ะ เอิ้นง่ายๆ ตามสีสันนะคะ แต่ตัวนี้แซ่บหลายจ้ะ ป้ามัก มัก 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 เห็ดตัวนี้อร่อยสุด เออ ถ้าไม่สวยก็ไม่เอา ก็เลือกเอา สวยเลือกได้ ใช่ไหม เห็ดตัวนี้อร่อยสุดสำหรับป้า เห็ดผึ้งหวานใหญ่ก็เป็นรองนะ เห็ดตัวนี้ผัดอร่อยมาก
เห็นไหมตรงนั้น ดอกสวยๆ
งามอ่ะ ดูสิ เข้ามาแป๊บหนึ่งยังไม่ถึง 10 นาทีเลยจ้ะ งามหลายงามว่าเนาะ อย่าบอกนะว่าอีกคนนึงหลงป่า
ย้อนกลับ เพราะว่าทางข้างบนนี้ไม่ต้องไป ไม่มีเห็ดหรอก
โอเค
ไปมาแล้ว ไปมาสองรอบไม่เคยเจอเลย
โอเค จ้า
มันขึ้นไปทางนู้นมันไม่มี
มึง สอง สอง เจ๊ สอง นี่ พี่น้องมันนะ
สอง สอง สอง
นี่ สอง นี่ นี่ มีน้องด้วย มีเด็กด้วย เฮ้ย มองมาแต่ไกล
อ้วนใช่ไหม
เออ นี่เขาคงจะบอกว่าไม่มีได้ไง ฉันอยู่นี่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พากันพูดว่าป่าทางนี้ไม่มี
ก็วันนั้นเดินไป
เบิ่งเด้อพี่น้อง ไกลนู่น ขนาดป่าเดียวกันเลยนะ
คนตัดไปนี่
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง ป่าเดียวกันแต่เพิ่นว่าย่างจนหมดป่าบ่เห็นจักดอกว่ะ มื้อนี้ป้าก็เลยเลี้ยวเห็นน่ะ
ดูคนตัดเป็น
เออ
ใหญ่นะ
นะ เออ ที่แท้เนาะ มันอาจจะเชื้อมันปลิวมาก็ได้นะ พูดถึงอะเนาะ
แต่ไม่มีจริงๆ เดินไปจนนู่น ไม่มีเลยวันนั้น เหนื่อยกลับมา
มันก็อาจจะยังไม่ออกก็ได้ ตอนที่เจ๊มาดูวันนั้นน่ะ จ้า น้องเขาเจอสี่ดอกกระจุกเดียว กระจุกเดียว กระจุกเดียว นี่แหละเนาะ หาเห็ดก็ต้องใจเย็นๆ
ได้ 17 ดอก
หาเห็ดก็ต้องใจเย็นๆ พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ไหน ไหน
ไหนละห้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สอง
นี่ดอก
สาม สี่ ไหนดอกห้า
เนี่ย นี่ดอก
โอ้ ตะเมาะตะแมะ
นี่อีกดอก โอ้ นี่อีกดอก
โอ้ เยอะอ่ะ
นี่อีกดอก
เออ นี่ถ้ามันโตขึ้นมาอยู่รอบๆ เป็นครอบครัวเลยเด้เนาะ
ถ้ามันโตๆ เหมือนวันนั้นนะ
ก็ร่องรอยคนก็เก็บนะ นะ ทางโน้นพูดคนเดียวก็เป็น <laughs> อ้าว ไม่ได้ใส่ถุงมือ ที่ไหนก็มีจ้ะพี่น้องเอ้ย เดนมาร์กตอนนี้ หม่องไหนบ่มีบ่แม่นนะจ้า ก็คือประเทศทางอื่นๆ นั่นแหละจ้ะ ใกล้เคียงกัน บ่ได้อดได้อยากดอก ม่วนซื่นโฮแซวจ้ะ ของฟรีมีจริงเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ม่วนๆ แล้วก็มีความสุขจ้ะ นี่น่าฮักน่าฮัก พอกลมๆ นี่แหละจ้ะ น่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง น้อยมากก็อย่าแคะมันเลยเจ๊เอ้ย
เอาพี่น้อยเห็นหัว
อันนี้เก็บ อันนี้
เห็นหัวมันโผล่ๆ นะ รากมันยังใหญ่นะ
อันนี้เก็บไปไล่แจกคนได้นี่เนาะ
บ่ เอาใส่ตู้เย็นไว้กินแล้วมันไส้
เอาให้ฟรีไม่เอา
ให้ฟรียังไม่มีคนเอา สั่งหลาย
เพราะอะไรคะพี่น้อง ให้ฟรีบ่เอา เพราะว่าเดนมาร์กมันมีหลายจ้า ไผๆ
ปีนี้มันเยอะนะ
คือว่ามันหลายคักแล้ว ไผๆ
เห็นมาง้อซื้อนะ
ใครๆ เขาก็
ขาย เห็ดมาขายแหละ
ใครๆ เขาก็ออกเก็บอะพี่น้อง สามารถ พี่น้อง พี่น้อง ข่อยว่าแม่นแน่นอน ข่อยบ่ตาฝาดตามัวดอกจ้า ข่อยว่าเห็ดเผิ้งอีหลีพี่น้อง นี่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  นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ นางตะมูอยู่นะพี่น้องคะ นางตะมูอยู่จ้ะ เดี๋ยวต้องให้น้องเรามาตัดขา มื้อนี้ป้าบ่เอาเด้อจ้ะ ป้าให้น้องเรา โอ้ my god สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องดู สวยงาม มาซอยเพื่อนเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ม่วนหลายแซ่บหลาย สนุกหลายจ้ะ ดอกงามงามพี่น้อง แล้วเบิ่งขาวจั่วอยู่แน่นปึ้งเลยเด้อจ้ะ บ่ค่อยมีหนอนกินด้วยค่ะ นี่ทางนั้นก็ว่านี่นู่นนั่น ทั้งสี่น่ะจ้ะ
โอ้ย
นี่งามพี่น้องงาม 10 นาทีพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ได้เท่านี้จ้า